กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ สี่ร้อยสามสิบสาม ค่ะ ประจำเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี สามสิบ รายการค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งองค์ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทร ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเช้าวันจันทร์เป็นสมเด็จเก่าจ้ะ สมเด็จเก่ารายการที่หนึ่งนะคะ พี่ๆขาเก่าสวยจ้ะ เนื้อแตกลายงานะคะ ต่อไปรายการที่สองจ้ะ รายการที่สองเป็นพระนางพญาจ้ะ มาในเลี่ยมพลาสติกนะคะพี่ขา เลี่ยมพลาสติกกันน้ำจ้ะ พระนางพญารายการที่สองนะคะ อ่ารายการต่อไปรายการที่สามจ้ะ รายการที่สามหลวงพ่อสงฆ์วัดบางลึกนะคะ เหรียญมีคราบการใช้งานนะคะ หลวงพ่อสงฆ์วัดบางลึกจ้ะ ปีสองสองนะคะพี่ขาหลวงพ่อสงฆ์วัดบางลึกจ้ะ รายการที่สามนะคะ รายการต่อไปรายการที่สี่จ้ะ รายการที่สี่หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จ้ะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะพี่ขารายการที่สี่จ้ะ รุ่นผูกพัดสีมาค่ะ วัดบ้านบุนะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ปีสองหกค่ะพี่ขาหลวงพ่อคูณจ้ะ รายการที่สี่นะคะ รายการต่อไปรายการที่ห้าจ้ะ รายการที่ห้าเป็นพระซุ้มกอจ้ะ พระซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะคะ รายการที่ห้าจ้ะ ซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะคะพี่ขา รายการที่ห้าจ้ะ รายการต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ ด้านหลังนะคะพี่ขา มีหมายเลขห้าแปดนะคะ เหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ รายการที่หกนะคะ สามร้อยบาทจ้ะหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นเสมาหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมจ้ะ เสมาหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมปีหนึ่งหกค่ะพี่ขา รายการที่เจ็ดนะคะ รายการต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็น อ่า เป็นเหรียญยืนค่ะ กรมหลวงชุมพรนะคะ มาในเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่พี่ขา ด้านหลังเป็นหลวงปู่สุขนะคะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ กรมหลวงชุมพรจ้ะ รายการที่แปดนะคะพี่ขา มาในเลี่ยมพลาสติกกันน้ำจ้ะ รายการที่แปดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นเหรียญครูบาบุญชุ่มค่ะ เหรียญครูบาบุญชุ่มยานสังวโรนะคะ วัดพระธาตุดอนเลืองนะคะ รุ่นมหาราบค่ะ ปีสี่หนึ่งค่ะพี่ขา ปีสองห้าสี่หนึ่งนะคะ รายการที่เก้าจ้ะ ครูบาบุญชุ่มนะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบจ้ะ รายการที่สิบเป็นล็อกเก็ตหินอ่อนค่ะ ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะคะ มาในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยจ้ะ เป็นล็อกเก็ตหินอ่อนหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะพี่ขา รายการที่สิบจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะพี่ขาพระขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสองเป็นหลวงพ่อโสธรค่ะ ด้านหลังเป็นพระมหากษัตริย์นะคะ พระบารมีปกเกล้าจ้ะ ราชวงศ์จักรีนะคะ หลวงพ่อโสธรรายการที่สิบสองจ้ะ รายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามจ้ะ สิบสามเป็นหลวงพ่อรอดจ้ะ หลวงพ่อรอดวัดบางน้ำวนนะคะ พี่ๆขาเป็นเสมาหลวงพ่อรอดจ้ะ รายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะค่ะ ต่อไปรายการที่สิบห้าจ้ะ สิบห้าเป็นเหรียญดวงใจหลวงปู่แหวนนะคะ เหรียญดวงใจหลวงปู่แหวนสุจินโนค่ะ รายการที่สิบห้านะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกเป็นพระรอดจ้ะ พระรอดมีลงรักนะคะพี่ๆขา มาในเลี่ยมแบบนี้เลยจ้ะ พระรอดค่ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขา พระรอดรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็น รูปเหมือนครึ่งซีกของหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆขาเป็นรูปเหมือนครึ่งซีกของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่จ้ะ รายการต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อมานะคะ วัดป่ามะม่วงจ้ะ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อมานะคะ รายการที่สิบเก้าจ้ะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบเป็นพระขุนแผนค่ะพี่ขาพระขุนแผนมาในเลี่ยมพลาสติกนะคะ เป็นเนื้อชินจ้ะ พระขุนแผนรายการที่ยี่สิบนะคะ พระขุนแผนเนื้อชินจ้ะ รายการที่ยี่สิบนะคะ จ้ะ สามร้อยบาทค่ะพี่ขาหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็น พ่อขุนผาเมืองจ้ะ มาในกล่องแบบนี้เลยนะคะพี่พี่ขา พ่อขุนผาเมืองจ้ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยจ้ะพี่พี่ขา ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสอง เป็นเหรียญคู่ค่ะ หลวงพ่อหมอกับหลวงพ่อคูณนะคะพี่ขา ปีสามเก้าจ้ะ หลวงพ่อหมอกับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จ้ะ เป็นเหรียญที่ระลึกพิธีพุทธาภิเษกเททองหล่อพระรูปเหมือนนะคะพี่พี่ขา อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะคะ รายการที่ยี่สิบสองจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสามเป็นพระพุทธชินราชพิมพ์ใบเสมานะคะ เป็นเนื้อตะกั่วค่ะพี่พี่ขารายการที่ยี่สิบสามนะคะ ชินราชพิมพ์ใบเสมาค่ะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่เป็นสมเด็จเนื้อผงพิมพ์ไกเซอร์จ้ะ วัดไก่จ้นนะคะ อยุธยาจ้ะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อแพรนะคะพี่พี่ขา ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่หลวงปู่ดุลวัดบูรพารามจ้ะ ปีสองสามค่ะพี่พี่ขา หลวงปู่ดุลวัดบูรพารามจ้ะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบหกเป็นหลวงพ่อโสธรค่ะ หลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้านะคะพี่ขา รายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบเจ็ดเป็นหลวงปู่ทวดจ้ะ หลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะคะ รายการที่ยี่สิบหกจ้ะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบ โทษทีค่ะพี่พี่ขาหลวงปู่ทวดรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบแปดเป็นหลวงพ่อลาจ้ะ เป็นเสมาหลวงพ่อลาวัดโพสีรุ่นแรกค่ะพี่พี่ขา ปีสองสี่หกแปดนะคะ หลวงพ่อลาวัดโพสีจ้ะ ด้านหลังเป็นพระนาคปรกนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดจ้ะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ ยี่สิบเก้าเป็นพระท่ากระดานจ้ะ พระท่ากระดานนะคะพี่ขารายการที่ยี่สิบเก้าจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สามสิบจ้ะ สามสิบเป็นหลวงพ่อคูณจ้ะ หลวงพ่อคูณรุ่นเสาห้านะคะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะพี่พี่ขา หลวงพ่อคูณรุ่นเสาห้าจ้ะ คูณพันล้านนะคะ หลวงพ่อคูณปีสามเจ็ดค่ะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยจ้ะ ด้านหลังนะคะพี่พี่ขา หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จ้ะ รายการที่สามสิบจ้ะ รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ สามร้อยบาทจ้ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการพิเศษจ้ะ วันนี้น้องสุภามีรายการพิเศษสองรายการนะคะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งจ้ะ พิเศษหนึ่งเป็นหลวงพ่อกวยนะคะ หลวงพ่อกวยรุ่นแรกจ้ะ ปีศูนย์สี่ค่ะพี่ๆขา เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเนื้อฝาบาทจ้ะ หลวงพ่อกวยปีศูนย์สี่นะคะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆขา หลวงพ่อกวยรุ่นแรกจ้ะ มีรอยจานด้านหน้านะคะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งหลวงพ่อกวยจ้ะ มีรอยจานตรงนี้นะคะ พิเศษหนึ่งหลวงพ่อกวยจ้ะ วัดโคสิตารามนะคะ ต่อไปรายการพิเศษรายการที่สองจ้ะ พิเศษสอง หลวงพ่อ นำวัดดอนศาลาจ้ะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะพี่ขา หลวงพ่อนำวัดดอนศาลาจ้ะ ปีหนึ่งเก้าค่ะพี่พี่ขา รายการพิเศษรายการที่สองนะคะ หลวงพ่อนำวัดดอนศาลาพัทลุงจ้ะ ปีหนึ่งเก้านะคะ หลวงพ่อนำรายการพิเศษรายการที่สองจ้ะ ห้าร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ๆขา รายการพิเศษวันนี้น้องสุภามีสองรายการนะคะจ้ะวันนี้ก็ครบแล้วทั้งสามสิบรายการแล้วก็รายการพิเศษสองรายการนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทร ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สามนะคะสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ